Wow.
จะพาไปที่ห้องนะคะ
ข้ามสะพานไปเลยค่ะ เดินดูเท้าด้วยนะลูก เดินไปเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ถ้าเปิดประตูค่ะ เปิดแล้วค่ะ ถอดรองเท้าไหม
ถอดค่ะ เอาไปข้างนอกเลยถอด
มีแต่ผ้าบ้านของเป็น
นี่ห้องน้ำมี
พาไปดูมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ โอ้โห สระเว Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
โอ้โห สุขสันต์วันเกิดเด็กหญิงข้าวหอม
เค้กกระต่าย บายบาย
เอากลับมาค่ะ
เรากินเสร็จ เวลาของจริงรสสตรอเบอรี่เป็นแบบนี้ อร่อย ปิงรสมะนาวค่ะ อร่อย มากค่ะ
อ่ะให้เลยค่ะ
เอ้ยจะเป็น จะเป็น
มาสิ
ก็กินอ่ะ เจ๋ง Happy birthday.